นานาที่กำลังมองหารอก jigging ทรงกลมนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมวันนี้นะโอ้ยมีมือสองเข้ามา1ตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นรอกอะไร ตัวนี้เป็น ryoko นะครับ Conqueror นะครับผม Light Game นะครับผมตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาเมื่องาน Fishing Expo ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมรอกลงน้ำแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมมาดูสเปครอกกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น LG 300 นะครับเป็นเบอร์ 300 นะรอบอยู่ที่ 6.2 ต่อ 1 นะครับ 10 ball bearing นะครับผมจุสาย PE 2เนี่ยได้ประมาณ 300 เมตรเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรอกแค่ 321 กรัมนะครับกำลังเบรก 20 กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้สเปคกล่องมาสวยๆเลยนะครับผมนะ มีกล่องนอกกล่องในมีตัวกล่องนอกกล่องในเรียบร้อยนะครับผมนะ ของครบๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวรอกกันครับ ตัวรอกคุ้นๆตาไหมครับ เหมือนเจ้าอะไรครับผมแบรนด์ดังเลยครับ เหมือนเจ้า Shimano Conquest Limited เลยนะครับ สี Navy Blue นะครับผมตัวนี้นะครับ สภาพนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับ มีรอยขนแมวบางๆ แค่นั้นเองตัวนี้มีแถมสาย PE ไปให้นะครับ knob ตัวนี้ให้มาเป็น knob คาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้หมุนก็ยังเนียนๆลื่นๆอยู่นะ ลงน้ำนะเขาลงน้ำแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมนะ แล้วก็มีคลิปเสียงตัวที่ปรับ Star Drag ด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวเขานะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผม ตัวนี้นะเขาขึ้นสายไว้เรียบร้อยแล้วก็ลงน้ำครั้งเดียวก็ราคาเอาไปเบาๆอยู่ที่ 5,800 บาทนะครับผมจะสดจะผ่อนจะแลกจะเทิร์น ทักมาได้เลยครับ